สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower Defense X EP ที่ 9 นะครับซึ่งใน EP นี้ครับเราก็จะมา Evo ตัวละคร คือซีกันนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอาไว้ลง Trial 2 นะครับผมก็ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องไปฟาร์มของใช่ไหมซึ่งผมก็ ไปฟาร์มมาหมดแล้ว อ่ะ ตอนเนี้ย โอเค Ghost Egg อ่ะนี่ เป็นสีฟ้านะครับผมตัวมันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยว equip ทีมนี้กันนะครับผม นะตอนนี้คือมีครบแล้ว elimination ครบ เงินครบ stat ครบ นะครับ ผี Rainbow Giant Serum แล้วก็ Ghost 1นะครับ เหลือแค่โอมิซอสเกรีย ซึ่งเราต้องไปหาที่ เอเรนเยเกอร์ซึ่งมันจะอยู่บริเวณ โอเค นู่นจำก็เฮ้ยไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนี้ผมเห็นนานแล้ว แต่ว่ามันมีปุ่มกดเปล่าวะตอนแรกไม่น่ามี What does I will challenge you fight one ซึ่งต้องใช้สีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวก็มีซองกินวูใช่ไหม ซองใช่ไหมซอง โอเคก็เอาเซตแรกไปนะทุกคน ไป ตอนนี้ผมกำลังไล่ทำอัปเดตไอ้นี่อยู่นะทุกคน อัปเดตอะไรวะ อัปเดต armor ก็อยากจะเรียกคอคูดาจังทีอยากอีโวด้วยอ่ะเดี๋ยวมันต้องไปหาทีมดีๆมาเล่นอ่ะ มันต้องสุ่มไปเรื่อยแล้วบางทีเราก็เป็นตัวถ่วงบ้างก็มีนะ เพราะว่า ตัวละครเราไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามานะพร้อมกับเงิน150,000นะครับ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราวางเลยนะทุกคน โอเค ตัวมันใช้ไม่ค่อยแพงนะผมตัวมันโอเคได้อยู่เลย เดี๋ยวเราให้มัน อัปเกรดไปตัวเอง อัปเกรดตัวเองไปเลยนะ ไม่ต้องกด skill ก็ได้มั้งใช่ไหมผมยังไม่เคยลงนะอันนี้ผมยังไม่เคยลงนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ เรียบร้อย อุ้ยแหลกเลยอุ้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 ยเฮียเฮีย เอ้ยทำไม enemy โอ้ยอ๋อมันมาฝั่งนี้ด้วยเหรอเอาชิบหายแล้วทุกคนผมไม่รู้ ผมก็ว่าทำไม enemy มันเยอะจัง อ๋อผมเข้าใจแล้ว กูอะไรวางได้บ้างวะ ตอนนี้ผมไปปั้นอุนตัวใหม่มานะครับเจเนซิสก็เอา EXP ไปป้อนปากมันนะ อันนี้เอาไว้ลงพวกอย่างอื่นนะทุกคนที่ไม่ใช่ไทออลแต่ไทออลก็ลงได้ และน่าจะลงดีกว่าไทออลที่มีไออุนด้วยอุนที่เป็นออตา อุ้ยมาแล้ว ซองกูโดนสัน เซลเซลเซล มันวิ่งเร็วมากพวกนี้ ต้องฆ่าบอสต้องฆ่าบอสหน่อยต้องฆ่าบอสหน่อย บอส 19,000 น้อง โอเคปรับลาดไปตัวหนึ่งก็ได้ ลาด อุ้ยอันนี้ไม่รู้เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะมาสามทางคิดว่ามาทางเดียว อันนี้คือครั้งแรกที่เราเล่นนะก็ได้เพชรมา248กับ อันนี้มาซึ่งเราต้องเล่นทั้งหมด3ตานะครับอีก3ตานะโอเคกลยุทธ์ใหม่ครับตรงนี้เลยฮะ วางมันไปเลย วางเฮ้ยวางดิ เดี๋ยวเรากด skill ด้วยนะรอบนี้กันตันหมู่ กด ability แล้วก็ skill manage กดไปหมดเลย หนักนิดนึงแต่ยังพอได้อยู่วันนี้ผมอารมณ์ดีอยู่ไม่ค่อยเบลอเท่าไหร่ ไม่เหมือนเมื่อวานอย่างเบลอ อาจจะเป็นเพราะทำตัวเดียวด้วยมันก็เลยไม่เบลอเท่าไหร่ เดี๋ยว EP หน้าจะทำคิรัวนะครับผมเคยบอกแล้วว่า จากปั้นคิรัว แล้วก็มาทำซีก่อนนะอันนี้คือซีผมก็อยากทำก็ได้ทำแล้ว แต่ยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยคิรัวก็ยังไม่ได้ปั้นนะ5ดาวยังไม่ได้ทำด้วย เดี๋ยวจะไปทำหลังจากนี้นะครับโอเคตอนนี้คือบอสแม่ง เน่าไปแล้ว เหลือแต่พวกลูกกระจอกทั้งหลาย ชิวทุกคนชิว แต่มันจะมีแบบพวก mission 2ของไอเอเลนหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะ แต่ผมว่าชิวจะใช้เวลานานนะ ไม่ใช้เวลานานดิไม่ใช่หรอก ผมรู้สึกว่าจุดอ่อนของผมก็คือตัวละครสีม่วงเนี่ยแหละเพราะว่าตัวละครสีม่วงผมมันมีแค่ซองไงถ้าเกิดว่าซองมันไม่มีตังค์มันก็กาก อยากได้ตัวละครสีม่วงอ่ะซึ่งคิรัวน่าจะเป็นจุดอ่อนเอ้ยน่าจะเป็นตัวกบจุดอ่อนนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดคิรัวก็เป็นสีม่วงปะ เดี๋ยวเนี้ยถ้าแบบว่ามันมีอะไรที่เป็นสีเขียวอะมันลงยากสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นอ่ะผมก็โอเคอยู่ ถ้าเป็นสีแดงเนี้ยผมก็เอาสีแดงมามัน สีแดงผมเอาเอเดสได้ถ้าเป็นสีแดงนะมอนอะหมายถึงมอนอะเราเอา ตัวละครสีฟ้าไปอะไรเงี้ยแอดเดส ซีก ถ้าเป็นมอนธาตุถ้าเป็นมอนธาตุเขียวเนี่ยอันนี้คือแค่ซองอะ แล้วมันทำอื่นไม่ได้เลย แล้วกูไม่ได้กด ชิบหายแล้วมันจะตันมอนกู เอาเสกก่อนเดี๋ยวมันโดนตัน ก็ถ้าเป็นอุ้ยมันหลุดตัว ถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวดูกันดูกันเมื่อกี้เราพูดไปถึงสองสีใช่ไหมสีเขียวสีแดงใช่ไหม ถ้าเป็นสีฟ้า สีฟ้ามันแพ้สีอะไร แพ้สีเขียวใช่ไหม สีเขียวก็อุน มีตัวอะไรอีกวะโซโล พวกไอ้เท้า คิดง่ายคือเท้าหนึ่ง โอเคถ้าเป็นสี ถ้าเป็นสี เมื่อกี้เราพูดถึงสีอะไรสีไทออลสีฟ้าใช่ไหม สีแดงพูดไปแล้วสีเขียวพูดไปแล้วถ้าเป็นสีม่วงถ้าเป็นสีม่วงใช่ไหม เราก็ต้องใช้สีส้มเราคงไม่กดอัปเกรดวะเฮ้ยมันโดนตันเยอะจังเฮ้ยทำไมรอบนี้โดนตันเยอะอะ เดี๋ยวอแม่มเลย ตีได้ไหมเนี่ยเอเลนเนี่ยเอเลนตีเองตีเอเลนก่อนได้ไหมน้อง โอ้หายแล้วเงินก็ไม่พอด้วย โอเคถ้าเอเลนตายก็น่าจะโอเคแล้วขายทิ้งไป ถ้าเป็นสีม่วงก็เอาฟีเรนตบแต่ว่าฟีเรนผมมันติดออตาแล้วไง ผมรู้สึกว่าถ้าตัวไหนที่ติดออตาผมรู้สึกใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมาในตัวเดียวโอเค ครบละต่อไป สีอะไรนะ สีส้มเหรอสีส้มไม่ใช่สีแดงใช่ไหมเอาสีแดงก็หลายตัวไม่คิดเยอะ โอเคครับผมก็ มาถึง ตอนนี้แล้วนะครับ นับ โอเค กด summon ได้ยังไงวะวะ จริงๆถ้าดาวผมก็มีตั้งเยอะแต่ว่า เดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าตัวไหนสามารถพอได้ใช้ได้บ้างนะ เริ่มจากเอเลนผมไม่รู้ว่าเอเลนมันควรจะเล่นยังไงผมมันมีสองร่างผมไม่รู้จะควรทำยังไง มันเป็นสีเขียวมันต้อง โอ๊ยมันน่าสีบ้าแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าใช้เอเลนเพราะว่าสีเขียวผมเยอะนะ ตัวนี้ดีดาระ อ๋อโกโจเขาบอกว่าโกโจไม่ค่อยมี damage ใช่ไหมเราก็ไม่เอาก็ได้ ตองเจ็ดไอเนี้ยน่าสนใจไอตัวนี้ตัวนี้สีส้มไม่ตัวนี้ผมว่าก็ ทุกคนตัวนี้ควรปั้นไหม อยากรู้มีตัวนี้ด้วย สีแดงเหมือนกันยูนิแต่ไม่ก็เห็นมีใครใช้อ่ะก็ไม่น่าดีเท่าไหร่นี่หนวดขาวนะนี่ตัวนี้ ตัวโหด แต่อสองไอสอง ถ้าเป็นสีแดงก็คือใช้ได้อ่ะสีแดงก็อุ้ย อัดเดตหนวดขาวไม่ใช่มึง หนวดขาวตัวเล็กวะ สีโอ้โหสามตัวโหดนะ แค่สามตัวก็โหดละ หยุดเวลาได้อันนี้ก็ระยะแม่งโคตรแม่งโคตรอันนี้ก็ AOE ถ้าอัพอะแต่ใช้เงินเยอะนะผมว่า Player Mate อันนี้ก็ แต่สีม่วงอะ มันมีอะไรบ้างวะ ตัวนี้สีม่วงอีกอะ อันนี้สีแดงนี่สีเขียว อันนี้ผมคิดว่าน่าจะลงไทออได้เหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไงดีเนาะ ว่ามันไม่ไหวไม่น่า work คิดไม่ออกอันนี้ผมคิดไม่ออกเอาอันนี้คือผมคิดไม่ออก ว่าสีม่วงมันจะมีตัวเหล็ก ก็คงเป็นคิรัวแหละมั้งเดี๋ยวผมดูคิรัว คิรัวโซดิก คิรัวมัน คือมันเป็นสีม่วงหรือเปล่าวะ ถ้าเราจะอีโวขึ้นมันจะเป็นสีม่วงไหม นี่ตัวไหนวะ ตัวที่ stat ดีๆหน่อยอะ ตัวนี้ใช่ไหม อัปเกรดไอ้นี่เป็นสีม่วงอยู่แล้วแสดงว่าใช่ ของก็ต้องไปหาของอีก Secret Book อันนี้มันต้องมีอันหนึ่งที่ต้องไปหาตามทำ MVC ด้วยใช่ไหม ก็ลง challenge นั่นไม่ลงอะ story มันลง expert ของมันลงหีลงแต่ได้อ่ะช่างมันเถอะ มา แต่คลิปนี้ขอเป็นซีกก่อน ซึ่งซีก นะครับ กด evo เลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวซีกกันนะครับผม มี3ใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นเซตที่ผมจะให้ฟาร์มเวลนะแต่ผมยังไม่ได้เริ่มฟาร์มนะเพราะว่าขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจผมไปลงอินไม่ใช่หรอกจะปั๊มคิวเฉย ผมมันปั๊มคิวในอินไม่ได้ขี้เกียจ ผมกำลังปั๊มเอสกับปั๊ม ตัวที่4อ่ะตัวเนี้ยไอ ซูคุนะ ใช่ป่าวะมันน่าจะคือซูคุนะ มันจะมี2ชื่อไม่รู้เหมือนกันแต่5ดาวผมเรียกซูคุนะแล้วกัน โอเคครับตอนนี้เราถึงเวลาแล้วนะที่เราจะมารีวิวเจ้าซีกันนะครับผม แต่ผมคิดว่าการที่เอา sharpshooter มานั้นมันเหมาะหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่คิดว่าถ้าหมูฟ้าใหญ่ขึ้นก็น่าจะโอเคขึ้นละมั้งแต่ผมคิดว่า อาจจะไม่เหมาะ รู้สึกนะรู้สึกผมว่าอาจจะไม่เหมาะ โอเคครับวางนะผมซึ่งซีกเนี่ยมันจะไม่ตีในวงตัวเองนะทุกคนโอ้ยมันกดไม่ได้วะ นั่นแหละคือมันจะไม่ตีในวงตัวเองซึ่งมันเหมาะกับการลง Trial 2 กับ Story 5 นะครับผมซึ่ง Trial 2 เนี่ยมันมาเยอะซีกก็โอเคอยู่ <coughs> ก็อัพไปได้เลยนะครับทุกคน 5มันยังไม่เปลี่ยนเลยตอนนี้ จนถึงขั้นที่แม่ง จะ evo ได้ซีก็มีท่าเดียวคือปลายหินอะตอนเนี้ยนะตอนที่ยังไม่ ascend อะ โอเคผมขายตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะเพราะว่า S มันอันนี้แล้วคือซีกมันสามารถตีไฮบริดได้นะครับไฮบริดคือตีทั้งอากาศทั้งไอเนี้ยนี่เห็นไหม สามารถวางได้แค่พื้นแต่ว่าตีทั้งได้ทั้งอากาศแล้วก็ได้ทั้ง ตัวที่มันเดินบนพื้นเลยนะ โอเค ก็ปาลงไปอ่ะนี่ มันเห็นไหมวงมันจะใหญ่ๆใหญ่หน่อยนะทุกคน อันนี้เปลี่ยนแล้วเป็น Stealth Rock อ่ะ อันนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น คือมันจะตีในสีแดงๆที่โอ้โหเฮีย แต่ cooldown นาน แต่น่าจะแรง อ่ะครบแล้ว ตัวหนึ่งอยู่ที่ เท่าไหร่วะเนี่ย58,000หรอ หรือ59,000 59,000ไม่ถึงนะ มัน250มันไม่ถึง58,000 28500ไอ้สามไอ้58500ไปอ่ะไม่รู้ไง ไม่รู้หรือ750อันนี้ผมก็ไม่รู้ หรือ375 250 125ดิ เอ้ย550 500คูณ2เข้าไปต้อง500ละ เพราะว่ามันครึ่งราคานะครับ ถ้าจะขายทิ้งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งเรามีเอเลนนะครับตอนนี้ ไม่แรงไว้ก็จะ summon มา อันนี้ไม่ได้รีวิวเลยนะทุกคน เอ้ยแต่ว่าเอเลนมันไม่ไอ้นี่ใช่ไหมมันไม่มีอีโวนี่ นะครับ มาขออนุญาตรีวิว2ตัวจาก Attack on Titan ในคลิปเดียวไปเลย ซึ่งมันจะ summon ไททันออกมาทุกคน คือผมงงตรงที่ว่าถ้าเราอัพไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย อันนี้คือ summon ใช่ไหม มันจะมี summon ขึ้นซึ่งเลื่อนมันก็จะเยอะตามที่อัพนะครับ หรือเปล่า แต่สมมติเนี่ย อันนี้ผมรอเลยนะ อันนี้ผมจะรอให้เลยเนี่ย มันจะเป็น16,000ไหมอ่ะดูก่อน เอามันจะเป็น16,000ไหมแค่นั้นแหละ ไอ้อัปเกรดอันนี้อัปเกรดทันละ เหมือนได้รีวิว2ตัวเลย เนี่ยอ่ะอุ้ย16,000จริง แต่ประเด็นคือถ้าได้ยินว่าแบบเอาไว้ปลดโล่เลยหรือเปล่า แต่ว่าปลดโล่ช้า ก็ถ้าเรากดเปลี่ยนเขาเรียกไง ให้เขาไปเป็นไททันแล้ว คือไททันทั้งหมดก็จะหายหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ เอ้ยไม่ใช่ดิเลยตัวนึงเนี่ย อ่ะ คือเขาตีเป็น AOE ใช่ไหม หรือตีตัวเดียววะ AOE ดิ ซึ่งถ้าเป็นร่างที่เป็นแปลเป็นไททันมันจะขายไม่ได้ โอเค อ้าวโดนสตัน นี่คือ อันนี้คือหมุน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 อะไรกายร่าง อ่ะ อันนี้เปลี่ยนท่าแล้ว เป็นสแมัชเข้าไปทุบ โอเค ประมาณนี้นะครับ damage เท่าไหร่เนี่ย 4,000 หรอ 4,200 นะครับ ตีประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้กี่วินะ ดูไม่ออก ก็สามารถเลือกได้นะ ว่าจะเอาร่างไหนนะทุกคน จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราสลับ มันถ้าสลับไปสลับมา มัน ถ้าเราสลับกับอีกอะมันก็จะมี cooldown ของมันนะครับทุกคน เห็นไหมมี cooldown ซึ่ง ผมไม่รู้มันใช้ตัวเท่าไหร่ เพราะว่ามันเอา2ครั้ง แต่คิดว่าน่าจะใช้เยอะ ผมก็ลืมละ ลืม ก็อะไรเหมือนได้รีวิวสองตัวจาก Attack on Titan นะครับ เพราะเอเลนไม่มีอีโวอันที่มันไม่มีอีโวคือมันอัพได้ต่ำมีตัวหนึ่งคือเออร์วินเป็นตัว buff นะทุกคนซึ่งผมขี้เกียจรีวิวตัว buff โคตรโคตร แล้วก็มีตัวหนึ่งคือซีโร่นะครับแล้วก็ท่านเจ้าพิภพไม่รู้ว่าท่านเจ้าพิภพอีโวได้หรือเปล่าผมไม่ได้ไปดูนะ คิดว่าน่าจะไม่นะทุกคน น่าจะไม่นะ ไม่รู้ แต่คิดว่าไม่แน่ๆงั้นเราก็งั้นตัว buff แล้วก็แยกไปอีกหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดู mechanic การทำงานของเจ้าสามตัวนั้นก่อนนะว่า สามตัวนั้นเขาจะยังไงนะโอ้โหแล้วมึงดูดิ มึงดูนี่ไททันกูกว่าเลย แบบเปรี้ยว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 เฮ้ยได้ว่ะ แล้วเสกกลับมาได้นะทุกคน คือการที่เราเอาไททันน่ะกลับมาเป็นคนน่ะซึ่งมันจะ เรียกไททันกลับมาได้ซึ่ง ถ้าสมมติว่าไททันแบบสมมติว่าเรา cooldown เสร็จเรากดปุ๊บกดกลับมาได้อีกโอ้โห คม เริ่มเป็นผมว่าผมแบบใช้ trick น่าจะใช้ trick เอเลนเป็นอยู่นิดนึงนะถ้าในความคิดผมมันดีอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่ลองดูถ้าไปลงไทออนแล้วมันได้ก็น่าจะโอเคแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าใช้นะผมจะใช้ทางด้านของอุนมากกว่าซึ่งอุนผมมี อุนผมติดเจเนซิสผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าการที่ติดเจเนซิสเนี่ยน่าจะโอเคกว่า All Star เยอะนะ หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอุนติด All Star ก็โหดโหดนะ ไม่ใช่ไม่โหดโหดนะแต่ต้องมีตัวประคอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจเนซิสอ่ะมันไม่ต้องมีตัวประคองก็ได้คือมันเล่นด้วยตัวมันเองได้ตอนที่มันวางได้4ตัวนั่นแหละคือการที่ประคองตัวมันเอง ผมไม่ต้องเอาไอ้มีฮอกไปประคองอ่ะตอนที่เล่นอ่ะ แล้วเวลามันก็อาจจะช้า ช้ากว่า1 นาที ถ้าเป็นเซตคนหนเขาเล่นกันเลยอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เสกกลับได้เรื่อยๆนะครับทุกคน <coughs> ประมาณนี้สำหรับเอเดน ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย